สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องครับวันนี้วันเสาร์ที่ 23 ธันวาคม 2023 นะครับก็อีก 2 วันก็จะฉลองคริสต์มาสแล้วนะครับวันนี้จะนำเอาบทอ่าน บทความต่อต้านลัทธิเฮเรติกแห่งโดเอตัสโดยนักบุญ ฮิปโปลิตพระสงฆ์นะครับนำมา อ่านให้ฟังนะครับในหัวข้อบอกการเผยแสดงธรรมล้ำลึกที่ถูกปิดบังไว้ พี่น้องที่รักมีพระเป็นเจ้าแต่ผู้เดียวและเราได้รู้จักพระองค์โดยทางพระคัมภีร์เท่านั้น ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำความรู้จักและเรียนรู้สิ่งที่ พระคัมภีร์ประกาศและสอน เราต้องเชื่อคำสอนเหล่านั้นตามที่พระบิดาทรงมีพระประสงค์ คิดถึงพระบุตรในแบบที่พระบิดาทรงพอพระทัยและรับคำสอนที่พระองค์ทรงมอบให้เราเกี่ยวกับพระจิต พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์เป็นของขวัญที่พระเป็นเจ้าประทานให้เราและเราต้องไม่ละเมิดคำสอนในพระคัมภีร์โดยอธิบายความหมายตามความคิดเห็น พระเป็นเจ้าทรงเป็นพระเป็นเจ้าแต่พระองค์เดียวไม่มีสิ่งใดร่วมอยู่กับพระองค์นอกจากพระองค์เองเมื่อพระองค์ทรงตกลงพระทัยที่จะสร้างโลกพระองค์ทรงดำริและตั้งพระทัยและตรัสเพียงพระวาจาเดียว โลกก็ถูกเนรมิตขึ้นมา และมีความเป็นอยู่ในทันทีตามที่พระองค์ทรงพอพระทัยเป็นการเพียงพอสำหรับเราที่จะทราบ ว่าไม่มีสิ่งใดที่ร่วมอยู่กับพระองค์พระเป็นเจ้าตั้งแต่นิรันดรนอกจากพระเป็นเจ้าแล้วไม่มีอะไรอื่นเลย และแม้ว่าพระองค์ทรงเป็นอยู่แต่ผู้เดียวแต่ก็ทรงมีหลายสภาวะพระองค์ทรงไว้ซึ่งพระดำริสติปัญญาฤทธิ์อำนาจและความคิดอ่านทุกสิ่งอยู่ใน พระองค์และพระองค์ทรงดำรงอยู่ในทุกสิ่ง พระเป็นเจ้าทรงเผยแสดงพระวจนะ ตามกำหนดเวลาของพระองค์และโดยทางพระวจนะพระองค์ทรงเนรมิตจักรวาลทั้งหมดเมื่อพระวจนะทรงซ่อนเร้นอยู่ในพระเป็นเจ้าสิ่งสร้างในโลกไม่อาจจะมองเห็นพระองค์ได้แต่พระเป็นเจ้าทรง บันดาลให้โลกแลเห็นพระองค์ ครั้งแรกพระเป็นเจ้าทรงเปล่งพระสุรเสียงความสว่างก็เกิดจากความสว่างครั้นแล้วพระองค์ทรง ส่งพระปรีชาญาณของพระองค์มาในโลก ให้เป็นดังเจ้านายและเห็นได้เฉพาะพระพักตร์พระเป็นเจ้าเท่านั้นแต่มนุษย์ไม่อาจจะเห็นพระองค์ได้ดังนั้นพระเป็นเจ้าจึงทรงทำให้มนุษย์เห็นพระองค์เพื่อโลกจะได้รับความรอดโดยการได้มองเห็นพระองค์ พระปรีชาญาณผู้เสด็จมาในโลกก็คือพระบุตรพระเป็นเจ้าสรรพสิ่ง มีความเป็นอยู่โดยทางพระองค์และพระองค์แต่ผู้เดียวที่บังเกิดจากพระบิดา พระบุตรประทานพระบัญญัติและบรรดาประกาศกและพระองค์ประทานพระจิตแก่บรรดาประกาศกเพื่อบัญชาให้พวกท่านพูดอาศัยฤทธิอำนาจของพระบิดาพวกเขาจึงประกาศเจตจำนงของและพระประสงค์ของพระองค์ดังนั้นพระวจนะจึงทรงแสดงองค์ตามที่นักบุญ จอห์นประกาศและสรุปทุกสิ่งที่บรรดาประกาศกได้กล่าวไว้ ท่านประกาศว่านี่คือพระวจนะ ผู้ซึ่งจักรวาลได้ถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์ท่านกล่าวว่าตั้งแต่แรกเริ่มพระวจนะทรงดำรงอยู่พระวจนะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวจนะทรงเป็นพระเป็นเจ้า โดยทางพระองค์ทุกสิ่งจึงมีความเป็นอยู่ไม่มีสิ่งใดถูกสร้างขึ้นโดยปราศจากพระองค์ท่านยังกล่าวต่อไปอีกว่าโลกถูกสร้างโดยพระองค์กระนั้นก็ดีโลกไม่รู้จักพระองค์พระองค์เสด็จมายังสิ่งสร้างของพระองค์แต่ประชากรของพระองค์ไม่ต้อนรับครับพี่น้องเราจะฉลองคริสต์มาสอีก2วันเนี่ยวันที่20คืน24หรือว่าวันที่25เนี่ยฉลองคริสต์มาสการบังเกิดมาของพระเยซูเจ้าและจริงๆแล้ววันนี้ นักบุญ ฮิปโปลิตก็ได้เขียน ได้ให้ความ จำกัดความและให้คำอธิบายเกี่ยวกับพระเป็นเจ้าว่าพระองค์นั้นจะเสด็จมาและพระองค์เสด็จมานั้นก็มาให้มนุษย์นั้นได้เห็นได้สัมผัส แล้วก็พูดถึงพระวจนะก็หมายถึงพระเป็นเจ้าหมายถึงพระเยซูเจ้านั่นเองพระวจนะก็คือ พระเป็นเจ้าและก็คือพระเป็นเจ้าที่เสด็จลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้คือพระเยซูเจ้านั่นแหละนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ท่านนักบุญฮิปโปลิตได้บอกไว้นะครับ เพราะว่าสมัยนั้นน่ะมีคนที่เชื่อแตกต่างออกไปแล้วก็เชื่อ ผิดไปจากคำสอนของบรรดาพระสาวก ที่ เป็นมาแต่ โบราณนั้นนะครับเพราะนั้นก็ ท่านนักบุญฮิปโปลิตก็ได้เขียนข้อความและก็ความเข้าใจให้มั่นใจให้บรรดาคริสตชนนั้นได้มั่นใจว่า พระวจนะคือพระเป็นเจ้า และพระองค์ทรงสร้างสรรพสิ่ง และโดยพระวจนะนั่นเอง ก็ทำให้ทุกสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นดำเนินชีวิตไปและเป็นพระองค์เองที่ทรงดูแลทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างมานะครับพี่น้องเราเหลืออีกวันสองวันเราจะฉลองการ เสด็จมาบังเกิด ของพระเยซูเจ้าคือองค์พระวจนะทรงรับเอากายนะเราก็สวดอยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราได้ เตรียมชีวิตของเราตั้งใจดีๆที่จะต้อนรับการบังเกิดมาของพระองค์ในอีกวันสองวันที่จะมาถึงนี้อย่างดีด้วยการเปิดหัวใจของเราให้เป็น สถานที่ที่พระองค์จะเสด็จมาประทับและพระองค์ก็จะประทาน ปรีชาพระปรีชาของพระองค์นั้นให้กับเราเพื่อเราจะเข้าใจคำสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าใจในพระวาจาของพระองค์คือพระคัมภีร์ที่พระองค์ได้ทรงสอนและได้ทรงบอกเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพระวรสารที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรง ประกาศและพระองค์ทรงสอนด้วยพระองค์เอง ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด